และตอนนี้ก็กำลังเดินมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็จะมาใส่ safety นะฮะ เพราะว่าการเดินขึ้นยอด สองหนึ่งศูนย์สอง ที่นี่มีกฎข้อบังคับว่าจะต้องใส่ safety ขึ้นไปด้วยนะฮะ
กันหินกันหัวมงครับ
ก็เกิดกันหัวมง
กันหัวมงต้นไม้
อ๋อ การหัวมงต้นไม้
ใช่ครับไอ้ไม้มันแบบลอดใต้ต้นไม้ไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ใต้ต้นไม้
ใช่ใช่แน่นเกินแบบ
ไม่ครับ ได้ครับ กำลังดีครับ ไป <laughs> หมวกที่นี่สำคัญ โอ้ย แน่นมาก นอกจากนี้ถุงมือครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยเพราะว่ายอด สองหนึ่งศูนย์สอง นั้น ต้องดึงตัวโหนตัวขึ้น แล้วก็ลูดเชือกขึ้นเรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อ
ใครที่ยังเปิดเปิดล็อกไม่เป็นปิดล็อกไม่เป็นมีไหมครับไอตัวนี้ต้องเปิดเป็นปิดเป็นนะครับ กดข้างหลังครับ กดแล้วเกี่ยว กดแล้วเกี่ยวนะครับ ให้เป็นนะครับ อากาศเย็นมันจะทำให้เราหน้ามืดได้ต้องเกี่ยวเชือกตัวนี้นะครับ ขึ้นไปเป็นทีมลงมาเป็นทีมนะครับ เข้าใจหมดแล้วเดี๋ยวผมปล่อยขึ้นเลยครับ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่สองคนนะครับ
ไปกันต่อ แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่แบ่งพวกเราออกเป็นสองทีมนะครับ ทีมหนึ่งและทีมสอง โดยให้เจ้าหน้าที่แต่ละคนก็นำแต่ละทีมไปนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะกลับมาถึงช่วงเย็นๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเย็นจริงหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มเดินแล้วครับด้านหน้าเราเราเห็นยอด สองหนึ่งศูนย์สอง อยู่บริเวณข้างหน้าเราแล้ว แต่ดูจากตรงนี้ก็ไกลนะ ไม่ได้ใกล้เลย ช่วงแรกๆก็จะสบายนิดนึงครับ เพราะว่าเราจะเดินในลานสดก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ขึ้นทางชัน ก็ต้องเดินไปสักระยะหนึ่ง อากาศดีครับ แสงแดดออก แล้วก็อากาศก็ยังมีความเย็นๆอยู่นะฮะโอ้ลานสนที่นี่ใหญ่นะครับ ต้นสนเยอะมาก และตอนนี้เรามา เดินมาจนถึงจุดที่จะต้องเดินขึ้นเนิน สองศูนย์หนึ่งสอง เออ สองหนึ่งศูนย์สอง เราไปลดระยะให้เขาละ สองหนึ่งศูนย์สอง อีก สองกิโลเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสตาร์ท สองกิโลเมตร นะ และตอนนี้ และตอนนี้เรากำลังจะพ้นเขตลานสนแล้ว เราจะเข้าสู่ เขตป่าแล้วนะครับ และตอนนี้มีป้ายบอกแล้วว่า เป็นจุดเริ่มต้นของทางลาดชัน และทางลื่น ตอนนี้เราเข้าสู่เขตป่าแล้ว คนละ feel คนละบรรยากาศเลยครับ อากาศเย็นมาก สถานีที่หนึ่ง ไผ่กงจักร เราได้ยินเสียงนกต้อนรับเราแล้ว และตอนนี้เรามาถึงจุดพักหนึ่งพักแรกแล้ว ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่สองแล้ว ห้วยลึก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร จากระดับน้ำทะเลแล้ว ตอนนี้ เริ่มเส้นทางของการต้อง ไต่เชือกแล้ว ดูเหมือนสบาย แต่คิดตอนขากลับ
ใช่ ๆ คิดถึงเลย
ขากลับเนี่ย เชือกเส้นนี้นี่แหละ จะต้อง จะต้อง จะต้องเป็นตัวที่ต้องดึงเราขึ้น <laughs> โอ้โห ชันจริง ดูครับ ชันขนาดไหน นู่นดูจากข้างล่าง นู่นดูจากข้างล่างนู่น โอ้โห และตอนนี้เราก็ ผ่าน stage แรกมาแล้ว ไอตอนขาลงไม่โหด ไอตอนขาขึ้นโหดแน่ บางทีสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นเช้าลงมืดอาจจะเป็นความจริง และตอนนี้เราก็มาถึง จุดสถานีที่สามแล้ว ชื่อน่ารักเชียว เมเปิล ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก จากระดับน้ำทะเลปานกลาง โอ้โห ทางลงสลับทางขึ้นสลับทางลงเลย แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงที่ สถานีที่สี่แล้ว ดงกล้วยป่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล เหนื่อยครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้น หน้าผา เนิน สองหนึ่งศูนย์สอง แล้ว เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ สั้นๆครับเดินทางมาถึง สถานีที่ห้าแล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เริ่มปีนเขา โอ้โห ปีนจริงๆ ปีนจริง โอ้โห กว่าจะผ่าน จุด ปีนรอบแรก โอ้โห ชันมาก สถานีที่ สอง สาม สี่ ห้า นี่คือแบบ โหดจัด ปลัดอำเภอเลย โอ้โห ชันมาก เรียกว่าปีนเขาเลยดีกว่าครับ ใครไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย มาขึ้นยอดสอง สองหนึ่งศูนย์สองเนี่ย ขึ้นได้ครับ แต่ จำกัดจำเขี่ยมากอะ ใครที่ อยากจะมาภูสอยดาว แล้วอยากจะมา ปีน ยอด สองหนึ่งศูนย์สอง ฟิตมาให้ดีนะครับ แล้วจะบอกว่า บนนี้มีสัญญาณด้วย โทรขึ้นมาได้ด้วย แต่ยังไม่มีมือรับสายตอนนี้ มือหมดแรง ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อดีกว่า โอ้โห เส้นทางแรกของการปีนเขา โอเค โอ้โห โอ้โห ดูครับ เนินสูงขนาดไหนไปดู โอ้โห แต่กลัวความสูงว่ะ โอ้ โหชนจริงๆ โอ้ย นี่เห็นประโยชน์ของหมวกแล้ว หัวชน โอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมหน้าฝนถึงปีนไม่ได้ ระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร ไม่มีอยู่จริง ขอให้ระยะทางช่วงสุดท้ายเป็นอย่างนี้ตลอดเถอะ เหนื่อยจริงแท้ ล้าเลย โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่ มันลง สถานีที่เจ็ด ป่าหวาย สถานีที่เจ็ด โอ้ไม่ ฉันจะต้องปีนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เหมือนกันไปเดินต่อดีกว่า น่าจะใกล้ถึงละ โอ้ ปวดได้แล้ว ปีนยาว
นี่ลืมเส้นทางที่ขึ้นมาเลยนะพี่ ลืมเนินมรณะไปเลย
โอ้โหดกว่าเนินมรณะอีก โหด อันนี้โหดเลยแหละ นี่มันไม่ใช่เส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้ว นี่มันเส้นทางยากลำบากธรรมชาติ
ผมก็
ธรรมชาติลงโทษ เออ ลงโทษหนักด้วย ครั้งเดียวในชีวิต เหมาะกับการใช้คำว่าสักครั้งในชีวิตแล้วล่ะ ไปพร้อม โอ้โห ดูเนินครับ เนินข้างหน้า ดูเนินข้างหน้า โอ้ยโอ้โห กำลังแขน เกือบทั้งหมด แบงค์ มันอาจจะเป็นสองร้อยเมตรสุดท้ายก็ได้ นะ เออ มันอาจจะเป็นสองร้อยเมตรสุดท้ายก็ได้โคตรสูง แบงค์ แบงค์ ข้างหน้าสถานีที่แปดละ โอ้ โอ้ ตาย ตอนนี้เราถึงที่ สถานีที่แปดแล้ว โอ้ ตอนนี้คือสถานีทางหมูป่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ หาเรื่องโหดจริงๆ คิดว่า อีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็น่าจะถึงแล้วครับ ตอนนี้มาถึง สถานีที่เก้าแล้ว สถานีดงเลียงผา ความสูงที่ สองศูนย์สองห้า เมตร นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ก็จะถึงที่ระดับความสูง สองหนึ่ง ศูนย์สอง แล้ว เจ็ดสิบ กว่าเมตรเท่านั้น ก็จะถึงแล้ว ไป ไปกันต่อ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ สถานีที่สิบแล้ว จุดลอยตัวที่ความสูง สองพันหนึ่งร้อย เมตร อีก สอง เมตรก็จะถึงจริงหรือเปล่า และสถานีตรงนี้น่าจะเป็นสถานีที่ น่ากลัวที่สุดแล้ว เพราะว่าต้องใช้วิธีการโรยตัวครับ โดยเอา safety อ่ะเกี่ยวที่เชือก แล้วต้องจับเชือกแล้วก็ กระแทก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 ไป โอ้โห กลัวความสูงด้วย สุดยอดครับพี่ โอ้โห ขึ้นถึงเร็วสุดแล้วก็ลงแล้วด้วย ผมยังไม่ถึงเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห แข็งแรงมากครับพี่ จริงเหรอ มันต้องแท็ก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 ไปจริงเหรอ โอ้โห กลัวความสูงว่ะ ใครไปก่อนได้ไหม
ได้หนูไปก่อนได้
ได้ไหม โอ้ ต้องโรยตัวลงไปข้างล่างอ่ะ
ไปเหยียบพื้นข้างล่างก่อนแล้วก็ค่อย
ใช่ แล้วก็ค่อยๆลึกค่อยๆค่อยๆโรยค่อยๆไปอ่ะ แต่เราต้องเอาไอ้ safety ต้องเอา safety เกี่ยวก่อนนะ โอ้ แม่งเอ้ยเหนื่อยไม่กลัวกลัวสูงเลยคุณเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้โหมีเวลาหันไปมองด้วยนะ โอ้ยพี่ไม่กล้าหันไปมองกูเลย Last boss แล้ว Last boss สูงมาก แต่ยังไม่เสียวเท่าเมื่อกี้ โอ้ อ่ะไปกันต่อ ข้างบนนี้ถึงแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราเห็นปลายทางแล้ว โอ้สุดยอดเลย และตอนนี้ ผมก็ขึ้นมาถึงที่ ยอดภูสอยดาวจุดที่สูงที่สุด สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร จุดนี้สูงเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย ตอนนี้ มองด้านข้างไม่เห็นเลยเพราะว่า มีแต่หมอก นะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงเที่ยงห้านาที เราเดินกันตั้งแต่เก้าโมง สามชั่วโมงกับการเดินประมาณ ไม่ถึงสามกิโลเมตร เดินกันแบบชันๆเลย ครั้งหนึ่งข้าคือผู้พิชิตภูสอยดาว และจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะขึ้นมาที่นี่แล้ว ไม่ไหวแล้วจ้า เพียงพอแล้วครั้งเดียวในชีวิต และตอนนี้ครับอยู่ที่ หลักกิโล นะฮะหลัก หลักประเทศดิไม่ใช่หลักกิโลหลักหมุดประเทศนะฮะ แต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเนี่ยฝั่งเนี้ยคือหลักหมุดประเทศไทย นะครับซึ่งมันเป็นด้านนี้ เนี่ย มันเป็นเมฆ นะครับ ส่วนด้านนี้ นี่ ด้านนี้คือหลักหมุดประเทศลาวนะครับแต่ว่าเราขึ้นมาจาก ทางฝั่งประเทศลาวด้วย ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าหลักหมุดตรงนี้มันยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าอะไรยังไงเพราะฉะนั้นทางขึ้นเราก็เลยต้องขึ้นจากทางฝั่งลาวเข้ามาเราไม่สามารถขึ้นจากทางฝั่งไทยได้ตอนนี้ เรากินข้าวกันเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงสามสิบสองนาที เดี๋ยวสักแป๊บนึงก็ จะเดินลงแล้ว นะฮะ วันนี้ ฟ้าไม่โปร่งเลย เมฆหมอกเพียบเลย ไม่เห็นเลยครับ เสียดายเสียดาย และตอนนี้เราก็ลงมาจากภูเมี่ยง ยอด สองหนึ่งศูนย์สอง แล้ว ใช้เวลาลง สองชั่วโมงครึ่ง แต่เราใช้เวลาขึ้น สามชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงเนาะใช่ไหมแบงค์
ตอนนี้ สามโมงยี่สิบ
อ่า ตอนนี้ สามโมงยี่สิบ นะครับ ตอนเราขึ้นก็ประมาณ เก้าโมงกว่าๆนิดๆ อ่ะ ตีสักประมาณ สามชั่วโมง ตอนนี้เราลงมาถึง ลานสนภูสอยดาวแล้ว เหนื่อยมาก ล้ามาก สุดยอดครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการเดินป่า อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้เนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวที่หน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็รอคอยติดตามชมได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับ คนใหม่ๆที่ดูนะครับ ฝากกด subscribe ผมด้วย ส่วนคนเก่าๆขอบคุณมากครับที่คุณ subscribe ผมแล้วก็ตามดูคลิปเรามากันมาเรื่อยๆครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ งั้นไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ